เปิดเดือนที่ 8 จ่ายได้แบบ ไม่ขาดถูกไหม จ่ายได้แบบอะไรครับ ปิมปิมถูกไหม ใช่ไหมจ่ายได้เห็นไหมครับ 0.125 กับ 0.104 จ่ายได้แล้ว เราจึงอะไรครับดีใจเพราะเราต้องการให้เจ้าหนี้เห็นว่าเราเหลือเงินเนี่ยนะเฉียดฉิวพอที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้ เพื่อให้เจ้าหนี้ไม่อะไรครับไม่มาต่อเราว่าขอ 3% ขอ 3% เถอะขอ 4% เถอะ แต่ถ้าเคสแรกเสนอไปเจ้าหนี้จะบอกว่า 5% ก็พอแล้ว เข้าใจป่ะก็คุณจ่ายได้เนี่ยแต่เคสอย่างนี้ปุ๊บเราก็มีความสุขตอนที่ตี 2นะแต่ถ้ายื่นแบบนี้ไปมันก็ดูเหมือนว่ามันจะจบง่ายเราก็เลยทำต่อตอนตี 4ทำเคสที่ 3ครับ ทำเคสที่ 3เคสที่ 3จ่ายดอกเบี้ยตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ แต่จ่ายได้น้อยกว่า 2.5% คือหมายว่าเงินเหลือจ่ายไม่พอดอกเบี้ยที่คำนวณ 2.5% นั่นหมายว่าเรากำลังจะขอ ลดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า 2.5% อีก แต่จริงๆใจเราต้องการ 2.5 นั่นแหละ แต่เราลองทำดูว่าถ้าจะขอน้อยกว่า 2.5 จะยังไงนะ เปิดหน้าที่ 42 ตรงข้อที่ 1.2 ทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ปรับยอดขายอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับว่า เคส ที่ 1 2.5 เคสที่ 3 จะลดลง 30% เลย กลายเป็น 1.75 เคสแรก 2.5 เคส 2 เท่าไหร่ครับ2 ล้านเคส 3 1.75 แล้วมาดูผลครับ ผล จ่ายได้ไหมครับ 2.5 มันต้องจ่ายเดือนละ 104,000 กับเงินที่เหลือจ่ายได้ไหมครับ 25,000 จ่ายไม่ได้ครับ แล้วจะต้องมีการเพิ่มทุนด้วย 700,000 เพิ่มทุนมาแล้วก็ยังอะไรครับ จ่ายไม่ได้ จ่ายได้แค่เดือนไหนเดือนที่ 3 เดือนเดียว แล้วก็นอกนั้นเป็นไงครับ จ่ายไม่ได้เลย เราจึงรู้สึกว่า เคสนี้แหละ เป็นเคสที่ใช่เลย เมื่อยื่นตรงนี้ไป แล้วบอกธนาคารแบบคนไม่รู้เรื่อง ว่าผู้การผมทำ CF มาให้ผู้การแล้ว จ่ายดอกเบี้ย 2.5% ผมประเมินดูแล้วว่ายอดขายช่วงเนี้ยโควิดเนี่ยมันน่าจะตกเยอะ ผมประเมินดูแล้วว่าจ่ายไม่ได้นะ 2.5% แต่ผมก็ยังยินดีจ่าย 2.5% นะ เพราะนั้นเรายื่นเคส 3 ไป แล้วผู้การก็บอกว่าช่วยๆกันหน่อย คุณลองพยายามดูหน่อยได้ไหม ได้ผู้การขอเวลาผมอีก 4 วัน เคส 2 เราทำเสร็จแล้ว เราก็เลยเอาเคส 2 ยื่นเพื่ออะไรครับ เพื่อจบดีลกับผู้การนึกภาพออกไหม ผู้การก็จะได้มีผลงานเพื่ออธิบายหัวหน้าว่าเนี่ยครับชุดแรกออกมา ผมก็พยายามแอดไว้ให้คำปรึกษาคนนู่นนี่นั่น สุดท้ายเขาออกเคส 2 มา ก็มีความจำเป็นต้องอนุมัติ 2.5% ให้เขาครับ เห็นไหม เห็นไหม เพราะนั้นสรุปความว่าเราเจอเคส 2 แต่ว่าเรายื่นจริงเคส 3 แล้วไปจบเอาเคส 2 เพื่อเหมือนกับว่าให้เกียรติผู้จัดการ พอเคลียร์ไหมพอเคลียร์ไหมเพราะนั้นไอ้ cash flow อันเนี้ยเวลาอาจจะอธิบายได้น้อยไป แต่เส้นสายเนี่ยเวลาที่คุณไปไล่ คุณจะพบว่าตัวเลขมันมีการผูกโยงกัน แล้วก็ทำความเข้าใจไม่ยาก แล้ววันพุธเปิดงานก็จะส่งไฟล์ 3 ไฟล์เนี่ย ให้กับทุกคน ทุกคนก็ลองไปเล่นดู คราวนี้ หัวใจของการเรียนวันนี้เนี่ยอย่าง CF ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเรียนปริญญาโทมันก็เรียนกันแบบ 3 หน่วยกิต คุณใช้เวลาแค่ประมาณแป๊บเดียวนะ สามารถที่จะเข้าใจว่าการทำ CF ด้วยการที่คุณตั้งสมมติฐาน ไปถามเฮีย ไปถามครอบครัวคุณ แล้วก็เอาตัวเลขมาใส่ใน CF แล้วคุณสามารถจะอะไรครับ จะรัน CF ออกมา แล้วก็รู้ว่า ดอกเบี้ยประมาณนี้ เราสามารถจะจ่ายได้ไหม แล้วถ้าเกิดเราปรับยอดขาย เราปรับรายละเอียด เราจะจ่ายดอกเบี้ยประมาณนี้ได้ไหม มันทำให้คุณเล่นกับ CF และยิ่งคุณได้ไฟล์มา คุณสามารถเล่นกับ CF วันหนึ่งได้หลายหลายฉบับ เข้าใจไหมหลายฉบับ แล้วถ้าใครต้องการไอ้เขาเรียกว่าความรู้ที่ลึกๆ CF พวกนี้ เรานำเสนอแค่ 12 เดือน แต่โดยความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถทำ 12 เดือนแรก แล้วก็ปรับโลกเนี่ย แล้วก็ปรับสมมติฐานให้มันดีขึ้นในปีที่ 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นแผน 7 ปีเราสามารถที่จะลาก CF ได้ 7 ปีเลย โดยทำ 12 เดือนแค่ปีแรก แล้วปีที่ 2 3 4 5 6 7 ทำ CF ช่องละปีนึกภาพออกไหม อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดเป็นแผนการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ 7 ปี นะ ก็จะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยเห็นภาพ roadmap อันนี้ว่า roadmap อันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าตลอดทางเดิน 7 ปีจะมีการทยอยให้อัตราดอกเบี้ยธนาคารเพิ่มขึ้น เข้าใจไหมอย่างเงี้ย นั้นอันนี้เราทำแค่ว่าเป็นตัวอย่าง ซึ่งท่านก็ต้องลองไปเล่นดู คราวนี้ เวลาที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น CF ที่ทำครบถ้วน 7 ปี 10 ปี มันสามารถที่จะคำนวณ indicator เอาข้อมูลใน B กับ C เนี่ยใน CF เนี่ยมาเข้าสมการหา NPV IR BCR สามารถจะชี้ไปเลยว่ากิจการนี้เนี่ยนะ เมื่อขออนุมัติปรับโครงสร้างหนี้ 7 ปี 10 ปี ในทางวิชาการเนี่ยนะมันตอบคำถามว่าควรลงทุนต่อหรือเปล่าได้อีกด้วย เพราะมันจะต้องออก net present value NPV ออก internal rate of return ออกอะไรออก benefit and cost ratio ซึ่ง มันจะบอกลึกลงไปอีกว่าปรับโครงสร้างหนี้แบบนี้ สมควรทำกิจการนี้ต่อไหม เข้าใจไหมแต่เผอิญคลาสนี้มันไม่มีเวลา มันต้องใช้เวลาอีกเป็นวันเนี่ยในการสอน แล้วเมื่อคุณคลอด NPV IR BCR ได้แล้ว คุณก็จะกลายเป็นนักลงทุนมืออาชีพ คุณสามารถวิเคราะห์และให้ราคาหุ้นทุกตัวในตลาดได้ กลายเป็นว่านับจากวันนี้ที่คุณเนี่ยสามารถจะทำ CF แล้วออก NPV IR BCR ได้ คุณก็สามารถเล่นหุ้นด้วยความสุข เพราะคุณจะเจ๊งด้วยน้ำมือตัวเอง ถูกไหม คุณจะรู้เลยว่าหุ้นชั้นตัวเนี่ยมันจะไปเท่านี้ ไม่ต้องรอนักวิเคราะห์ คุณเก่งกว่านักวิเคราะห์เยอะ อย่างเงี้ยประมาณแบบนี้ แล้วชีวิตคุณก็จะเสียหายหนักขึ้น เสียหายหนัก เข้าใจหนักนะได้รับประโยชน์หนักอย่างเงี้ย เหมือนศรีตรังแอนโกอินดัสทรีนะ10 บาทแล้วเป็นไงครับ วิ่งฝ่าโควิดขึ้นไป30 บาท นะ คนที่เรียนหนังสือของผมผมจะเอาศรีตรังมาวิเคราะห์เห็นไหมศรีตรังแอนโกอินดัสทรี10 บาท วิ่งฝ่าโควิดไป30 บาท นะ เป็นหุ้นที่วิ่งฝ่าโควิดนะ นั้นตรงนี้ก็จะเอาแค่นี้นะ CF คุณจะได้ประโยชน์มากนะได้ประโยชน์มาก ต่อหน้าที่ 45 ครับ ผมเลยเวลาทนายสองท่านมา พอสมควรเขาคงด่าผมยับเยิน หน้า 45 เจ้าหนี้ขออะไรเพิ่มเติมหลังเห็น CF เนี่ยตรงนี้สำคัญนี่คือหัวใจเลยนะครับ จะชนะจะไม่ชนะมันอยู่ตรงนี้เอง เพราะว่าการที่เราเสนอว่ายอดขายเราอะนะครับเป็น2 ล้านในเคสที่2ธนาคารจะบอกว่าเอาหลักฐานในอดีตมาดู หลักฐานในอดีตมาดู เพื่อเอามาสนับสนุนว่าอนาคตมันจะ2 ล้านมันเป็นไปได้ไหมนึกภาพออกไหม เพราะนั้นงานนี้ธนาคารจะขอ statement เงินเข้าเงินออกเพื่อตรวจสอบเงินสดรับใน CF ว่าที่คุณเขียนมาเนี่ยนะคุณให้ตัวเลขต่ำไปไหม เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยจึงเกิดการเขาเรียกว่าจึงเกิดการบริหารจัดการ ให้ตัวเลขใน CF กับเงินที่เข้าบัญชีมันอะไรครับมันสนับสนุนซึ่งกันและกัน ของงบการเงินย้อนหลัง3 ปีกับงบล่าสุด ธนาคารจะของบวันนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเพื่อเอามาดูว่าไอ้สิ่งที่คุณทำแล้วก็ทายไปสู่อนาคตนะกับเรื่องราวในอดีตมันแมทชิ่งกันไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำ1กับ2ได้เนี่ยคุณจะต้องมีอะไรครับมีมือการเงิน มีมือบัญชี นะ เพราะมันเป็นโจทย์ที่บอกว่าตัวเลขใน CF กับตัวเลขทางบัญชีกับ statement มันต้องอะไรครับ ต้องไม่ว่าจะมองทางไหนก็แล้วแต่มันคืออันเดียวกัน ตรงนี้แหละคือจุดพลาดของคนที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วไม่สำเร็จก็คือตัวเลขใน CF บอกว่า2 ล้านแต่ statement ที่คุณเดินน่ะคุณเดินผ่านบัญชี A เนี่ยล่อไป3 ล้านแล้วผ่านบัญชี B ล่อไป5แล้วนึกภาพออกไหม เพราะนั้นถึงเวลาที่จะเสนอไอ้แผนปรับปรุงโครงสร้างหนี้ธนาคารขอ statement support คุณไม่กล้าส่งให้ แล้วไอ้เรื่องนี้ ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้คุณไม่กล้าฟื้นฟูกิจการ ซึ่งเดี๋ยวจะคุยต่อเพราะว่าคุณมีชนักติดหลัง ก็คือมีร่องรอยแห่งการอะไรครับการทุจริตเจ้าหนี้ไง เพราะว่าข้อเท็จจริงกับตัวเลขใน CF มันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นจะทำให้ปรับโครงสร้างหนี้สำเร็จมันจะต้องอะไรครับต้องมีการเตรียมการอธิบายตัวเลขใน CF ว่า statement เนี่ยรวบรวมทุกบัญชีแล้วมันเท่ากับอะไรครับเท่ากับใกล้เคียงกับตัวเลขใน CF นะทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตอนาคตธนาคารก็จะขอ เพราะเขาให้คุณ 2% แล้วก็บอกว่า ไอ้ดอกเบี้ยแขวนนั้นเนี่ยจะ haircut ตอนชำระหนี้หมดธนาคารก็จะขอว่าอะไรครับส่ง statement มาเพื่อมอนิเตอร์ด้วย ว่าตัวเลขมันเข้ากับ CF ไหมเพราะนั้นความร่วมมือเป็นเรื่องที่จำเป็น ที่จะให้ธนาคารไว้เนื้อเชื่อใจคุณและยอมให้ปรับโครงสร้างหนี้ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ตามทันไหม เพราะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของอาร์ตไงศิลปะ ศิลปะศิลปะที่จะเป็นคนดีแต่จริงๆเป็นคนไม่ดี ผมก็ไม่รู้นะ คนส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยสำเร็จ แล้วก็ไม่กล้าฟื้นฟู ฟื้นฟูเสร็จปุ๊บจปท.เข้ามาเขาจะรู้เลยว่านี่มันมีการโกงเจ้าหนี้ก่อนหน้านี้ นะเพราะนั้นเจ้าของกิจการที่ไซฟอนเงินตลอดพอเจอไอ้ฟื้นฟูกิจการ เขาก็ไม่เอา เพราะว่าเอาก็ตายสิเพราะมีบัญชี ที่รายได้ถูกโยกไปเยอะแยะไปหมดจปท.จับได้แน่นอนพอจับได้ก็เป็นการโกงเจ้าหนี้ นอกเหนือจากกิจการที่มันเขาเรียกว่าจัดการทุกอย่างไปก่อนหน้านี้แล้วเขาก็เปิดเผยตัวตนได้นะอย่างการบินไทยก็กล้าฟื้นฟูกิจการใหญ่ๆเขากล้าฟื้นฟูนะแต่กิจการเล็กๆมันมีการโกงเจ้าหนี้มาก่อนหน้าครับฟื้นฟูเข้าไปสุดท้ายก็ต้องแก้ผ้าให้เจ้าหนี้เห็นแล้วสุดท้ายมันไม่ได้แก้ผ้าให้เจ้าหนี้เห็นนะครับมันแก้ผ้าให้จปท.เห็นไงนึกภาพออกไหมคุกทั้งนั้นเลย ก็เลยไม่กล้าฟื้นฟูนะเพราะนั้นคนที่ยังไม่ถึงขนาดที่ถลำลึกลงไป ทำทุกอย่างให้ดี เดินบนหิมะแต่ไม่มีรอยเท้าไม่มีเจตนาไม่มีรอยเท้าแต่เผอิญเราฝึกมา เราเป็นคนที่ว่ามีศิลปะในการเดิน การปรับโครงสร้างหนี้จะสำเร็จได้หลักฐานข้อ1และหรือข้อ2ต้องสนับสนุนถ้าสนับสนุนคุณอนุมัติแน่ได้แน่เพราะว่าแบงค์นโยบายแบงค์คือช่วยคนดีแล้วไม่ช่วยคนไม่ดีนะ หน้าที่46จบแล้วครับเดี๋ยวจะได้คุยกับทนายเสวนา